เป็นข้อมูลที่ได้มาจากองค์กรการกุศลที่เขาเข้าไปทำงานอยู่ในฉนวนกาซาคุณผู้ชมออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเป็นข้อๆเนชั่นทีวีของเรารวบรวมเอามาเนี่ยนะคะมีเจ็ดข้อหลักด้วยกันอย่างแรกเลยก็คือนักรบฮามาสมีบางคนเนี่ยคุณผู้ชมถูกจับกุมได้ในวันที่บุกเนี่ยนะเจ็ดตุลาคมเพราะว่าหนีกลับเข้าเขตฉนวนกาซาไม่ทันแล้วได้ไปให้ปากคำระหว่างการสอบสวนบอกว่าได้รับคำสั่งชัดเจนให้จับตัวประกันเพื่อนำไปในเขตกาซาและจะมีรางวัลแลกเปลี่ยนด้วย
ครับ
ซึ่งตัวประกันที่จับตัวไปเนี่ยนะไม่จำกัดว่าจะเป็นชาติใด
อืม
เป็นเพศใดหรือว่าเป็นวัยใดดังนั้นไอ้ข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าอ่ะให้เน้นจับเฉพาะคนไทยเพราะว่าจะได้แบบมีแรงกระเพื่อมเรื่องของการแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ต่อรองได้
เออคือไม่เป็นความจริงนะเขาให้จับแบบไม่เลือกกันเลยว่าเป็นสัญชาติใดคุณผู้ชมกรณีที่สองก็คือใครขัดขืนให้ใช้กำลังสังหารหรือทรมานแล้วให้บันทึกภาพโดยกล้องโกโปรหรือโทรศัพท์มือถือเพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็ไม่ได้มีกองกำลังพิเศษเพื่อสังหารแรงงานไทยโดยเฉพาะนะคะส่วนนักรบที่เข้าปฏิบัติการเขามีแผนผังมีแผนที่เขารู้ว่าคนงานต่างชาติไปรวมตัวกันที่ไหนและส่วนใหญ่เป็นคนไทยแผนผังเหล่านี้อยู่กับตัวนักรบที่ปฏิบัติการแสดงถึงการเตรียมการเป็นเวลาหลายเดือนหรือเตรียมการมากว่าหนึ่งปีแล้วนะคะส่วน
ครับ
ข้อที่สองที่สรุปกันมานั่นก็คือเขามีความเข้าใจกันระหว่างนักรบฮามาสซึ่งเป็นผู้สั่งและผู้ได้รับคำสั่งว่าต้องการจะสร้างสงครามจิตวิทยา
ครับ
ให้เกิดความน่าสะพรึงกลัวคล้ายๆกับปฏิบัติการของ ไอ เอส นะคะอย่างที่สามก็คือเรื่องของจำนวนตัวประกันชาวไทยองค์กรการกุศลที่ทำงานในฉนวนกาซาเขายังไม่สามารถยืนยันตัวเลขที่แน่นอนได้แต่มั่นใจว่ามีชาวไทยเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ดถึงสิบเก้า คน
ครับ
ที่ถูกจับไปส่วนจะไปถึง ห้าสิบสี่ คนหรือไม่อันนี้เขายังไม่สามารถยืนยันได้เช่นกันนะคะ
อืม ครับ
อย่างที่สี่คุณผู้ชมองค์กรการกุศลที่ทำงานในฉนวนกาซายังคงตำหนิบทบาทของทางการไทยที่มีแสวงหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวประกันที่ถูกจับค่อนข้างน้อยมาก
ครับ
คือเขาบอกแบบนี้เลยนะคะว่าทางการไทยเนี่ยไม่สามารถระบุตัวตนของคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันได้แม้แต่ชื่อสกุลจริงยังไม่มีเลย แล้วก็ไม่มีภาพที่เป็นปัจจุบันครบทุกคนว่ายังปลอดภัยดีหรือเปล่าไม่มีแม้กระทั่งชื่อเล่นที่เขาเรียกกันในหมู่แรงงานไม่มีพื้นที่ที่ไปพบเจอหรือทำงานอยู่เป็นจุดสุดท้ายก่อนการหายตัวไปพูดง่ายๆคือขาดการติดต่อไปนะคะไม่มีข้อมูลโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือสมาร์ทโฟนของตัวประกันที่ถูกจับไปแล้วก็ไม่มีข้อมูลนายจ้างที่จ้างงานครบทุกคนด้วยคือแทบจะไม่มีข้อมูลอะไรเลยเกี่ยวกับตัวประกันที่หายไป
อืม ครับ ยากจัง
เออนะคะแล้วก็อีกหนึ่งข้อสรุปคุณผู้ชมนั่นก็คือองค์กรการกุศลและอาสาสมัครที่ทำงานในฉนวนกาซาเขาแจ้งข่าวให้เตรียมใจเอาไว้เลยนะคะว่าอาจจะมีการสูญเสียตัวประกันและอาจจะกลายเป็นการกู้ศพแทนโอ้โหอันนี้องค์กรการกุศลเขาบอกนะ
อืม อืม ครับ
เนื่องจากการบุกยึดพื้นที่ตอนเหนือของกาซาจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในเร็ววันนี้ แล้วก็ เอ่ออย่างที่หกนะคะก็คือเขายังมีแรงงานไทยตกค้างอยู่ในเขตปิดทางทหารด้วย แล้วก็สุดท้ายก็คือหลายองค์กรที่ทำงานกับรัฐบาลไทย ยังรอสัญญาณว่ารัฐบาลจะแสดงท่าทีใหม่เมื่อใดในการปรับเปลี่ยนนโยบายเรื่องการส่งแรงงานไทยไปทำงานในอิสราเอลค่ะ